วันนี้พามาที่ร้าน Wrap Addict ซึ่งเป็นหนึ่งในร้าน สาม เอ็ม Exclusive Shop เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง ที่นี่คือมีบริการแบบครบวงจรเลยครับ เข้ามาถึงก็เจอล้างรถก่อนเลย ซึ่งหน้าฝนแบบนี้นะครับ ต้องขยันล้างรถบ่อยๆนะ ถัดมาก็เป็นบริการติดตั้งฟิล์มครับ อย่างฟิล์มกรองแสงที่นี่ก็เลือกใช้เป็นของ สาม เอ็ม เลยนะ ซึ่งการันตีของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ มาพร้อมกับช่างที่ชำนาญและมีประสบการณ์ในการติดตั้ง แล้วนอกจากฟิล์มกรองแสงนะครับเขาก็ยังมีฟิล์มใสกันรอย ฟิล์มเปลี่ยนสีรถอ่ะให้ดูความเนี้ยบของช่างที่นี่นะครับ คือทำงานกันเนียบมากๆ เรียกได้ว่าครบวงจรที่สุดในการดูแลรถเลยครับถัดเข้ามาด้านในก็เป็นโซนซ่อมบำรุงรถยนต์ครับ คือให้บริการกลุ่มรถที่หลากหลายหลายระดับด้วยครับ นอกจากนี้ระหว่างที่รอนะครับเขามีคาเฟ่ด้วย
นั่นก็คือคาเฟ่คอปแอนคอครับ
ภายในร้านก็จะตกแต่งเป็นแนวญี่ปุ่นครับ แล้วพระเอกของคาเฟ่ก็คือตัวนกแก้วครับผม เนื่องจากเจ้าของนะชื่นชอบนกแก้วเป็นพิเศษ อันนี้เราก็สั่งเป็นตัวชาเขียวมัทฉะลาเต้ครับ บอกเลยครับว่าเป็นรสชาติที่กลมกล่อมมากๆ ครบวงจรจริงๆ ที่ร้าน Wrap Addict